นี่คือวันที่คุณรอคอย ร่วมประกาศก้องความยิ่งใหญ่ Grand Opening and Award Ceremony The iBoss ก้าวไกลพร้อมขยายทั่วโลก พบกันที่ The Emerald Hotel รัชดา นำโดยท่านประธานปราดาและมิสเตอร์คีสจาคอบ ผู้พิชิตตำแหน่งเกียรติยศและพิธีมอบรางวัลฉลองความสำเร็จกับศิลปินซุปตาระดับประเทศ ตั๊กสิริพรอยู่ยอด พร้อมลุ้นโชครับรางวัลมากมายในงาน ร่วมผนึกพลัง The iBoss ร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งนี้ด้วยกัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้